To all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys.
เออในที่สุด The Lucky Pow ครับ
Jersey, don't
เจอซี่
give me that shit.
อย่าทำอย่างนี้นะ
What the fuck is the point of having a system if you're just gonna...
เว้ย ฉันไม่พูดหรอกนะว่าระบบที่นี่เอาเฮ้ย
Jack,
แจ็ค
the fuck is going on?
มึงมาทำแพะอะไรที่นี่วะเนี่ย
I'm
ฉันก็แค่
just gonna,
เฮ้ยนายก็รู้นี่หว่า
you know.
กูไม่สนเรื่องของมึงหรอกนะวูดดี้ถ้าเกิดมึงรักขวานของมึงมากทำไมมึงต้องเอามาจำนำมาขายไว้ที่แบบนี้ด้วย
I didn't pawn it, asshole.
ฉันไม่ได้อยากเอามา
It was stolen from my apartment.
จำนำ เว้ย ฉันโดนขโมยไปจากอพาร์ตเมนต์ทำไมกูต้องสนนะ
You push me one more time, and I will have one hell of a mess on my
ฮะ มึงผลักกูอีก ครั้งหนึ่ง เดี๋ยวมึง เดี๋ยวกูจะทำให้แขนมึงขาดเลย
Fuck out of my sight.
ออกไปจากส้นหน้ากูได้แล้ว
See you later.
เดี๋ยวเจอกันเลยวันหลัง
Hey, what's going on?
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นที่นี่วะ
The fucking hell!
นี่มัน fuck อะไรวะเนี่ยอุ้ยกูเจอคน fuck fuck อีกคนนึงแล้วเหรอเนี่ย
Are you kidding me?
มึงตลกละ
It was here. It was right fucking here.
ที่นี่ตั้งหากว่ะที่นี่มัน fuck อยู่แล้วเว้ย
What did you do with it?
มึงอะทำ อะไร
How the fuck do I know?
กูจะรู้ fuck อะไรกับมึงวะเนี่ยมึงนี่มัน
Listen, dipshit, you're gonna...
เฮ้ยอ้าวโอ้ โห
You piece of shit!
มึงนี่มันไอ้ส้นตึกโอ้โหโอ้โหมึงต่อยกันทำไมเนี่ยแยกเว้ย แยก
Back it up, Jersey. You're dealing with me now.
หลีกไปเจอ ซี่นายมาคุยกับฉันนี่
You got here fast.
โอ้โหมานี่ ไวดีนี่หว่า
Still looking for whoever killed them hookers?
ยังตามหาคนที่ฆ่าอีนาง
Or are you done chasing your tail?
นั่นอยู่เหรอจะจับมันเข้า คุกหรือยังไง
Where's my axe? Who'd you give it to?
ขวานฉันอยู่ไหน นี่แน่มึงเอาสักหมัดอ้าว
That's it?
แค่เนี้ย
Back off, dog.
หลีกไปหมา น้อย
Just want what's mine.
มันเป็นเรื่องของ ฉันจะเอา
My axe.
You talk big,
ขวาน มาพูด กันดีๆดี
but I don't think you got the stones to back it up.
กว่านะนายคิดว่านาย แข็งแกร่งสักแค่ไหนวะ มันมีคนเก่งกว่ากูอีกเนี่ย
Still a little sore, are we? What should Mary get all
เป็นไง ล่ะรู้สึกหรือยังทำไมแมรี่ถึงสนุกกับแกนักวะ
You ain't so tough.
ทั้งที่แกก็ไม่เท่าไหร่นะ
You know what?
โอ้โหมึงด่าสักขนาดนี้มึงเก่งนะใช่ไหมไอ้
You fucking...
สัตว์มึงเอาของแข็งไว้ตายซะไอ้ motherfucker มึงซ้ำไปเลย โอ้โห
What the hell are you doing?
เนี่ยเจ็บเลย
This is my fucking fight.
<coughs> ทำไม วะ มันเป็นการต่อสู้ของฉันไม่
Not now.
ต่อไปแล้วเว้ย
Dog, you got a lot of nerve.
เฮ้ย ตกลงมันเป็นหมามันเป็นกวางวะเนี่ย ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยโอ้โห ไม่โดนเว้ย มึงก็ต่อยกันจังเลยไอ้ฟัด เก่งนักใช่ไหมมึง เฮ้ยช่วยเพื่อนของแกเหรอไม่เร็วแต่แกไม่มีทางช่วยพวกกะลีพวกนั้นได้หรอก มาสิมาหยุดฉัน จัดให้ตามคำขอ ล่วงไปซะไอสัตว์ เธออยู่นั่นไง มึงเก่งนักใช่ไหมหมัดหนักนักเหรอแข็งนักใช่ไหมอ้าว เฮ้ย มึงจะเก่งไปไหนอี กูเก่งกว่าเว้ยมึงเจ็บหรือยังหมัดนี้มึงเจ็บหรือยังมึงต้อง ซ้ำอีกทีอย่างมึงมันต้องซ้ำอีกที เฮ้ยเชียอะไรกะโอ้โหมีควิดมีควิดมึงคิดว่ามึงเป็นหมาไงหรือมึงเป็นกวางมึง หักหักหักแม่มไอ้ซัดมันต้องซ้ำอีกทีสะใจมาก fuck you เอ้าเหี้ย เฮ้ย โอ้โห fucker แน่จริงมึงอย่าซ้ำเนี่ยไอ้สัตว์มึง โอ้ยอย่าซ้ำเว้ยไอ้สัตว์มึงเก่งนักใช่ไหมมึงเก่งนักเลยมึง
Hey, asshole.
เฮ้ย asshole ฉันเจอเธอแล้วเว้ยนี่ เต็มเต็มตีนโอ้โห เจ็บเลยมึง เอาม้าไป มึงเอาม้าไปไอ้สัตว์มึงเอาม้าไป เจ็บเลยมึง คืนนี้ เจ็บนี้อีกนาน เออ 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 เยี่ยมมาก เราคอมโบกันได้ดีนะเนี่ย คู่หูขวางนรกครับโอ้โหวูดดี้ เจ๋งเลยนี่หว่า
The magic mirror's missing shard.
กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดมันหายไปชิ้นหนึ่งว่ะกระเศษ
Where is it?
กระจกอ่ะ
Bloody Mary brought it,
มันอยู่ที่ไหนบัดดี้แมรี่เอามาที่นี่ป่ะ
didn't she?
You don't know anything about
นี่แกไม่รู้เรื่องอะไรเลยใช่ไหม
do you?
ไม่ว่าจะ เรื่องอะไรอะ
What do you have?
แกมีอะไรเหรอฮะแกมันไม่มีอะไรเลย
Useless bitch Snow White and a broken fucking mirror. No
โอ้
fucking friends.
Nothing?
ไม่มีจริงอะ
I still have you, don't I?
ตอนนี้ฉันก็มีแกอยู่นี่ไงใช่ ป่ะ
You can't find a crooked man.
แกไม่มีทางตามหา Crooked Man ได้
No one can.
ไม่มีใครตามได้
The door to his house.
ประตูในบ้านของเขา
It bounces around.
มันเคลื่อนที่ไปตลอด
Never in one spot.
ไม่มีใครสังเกตเห็น
You'll never find it.
แกไม่มีทางตามหาเจอ
Even Crane had to use the magic mirror.
แม้แต่เคนน่ะยังต้องใช้กระจกวิเศษ เลย
They dumped all his shit here. Bloody Mary uses this place like a fucking dump.
ทุกคนที่เนี่ย อ๋อ โอ
Fucking bitch.
้
Why just
แล้ว
tell me this?
มาบอกฉันเรื่องนี้ทำไม วะ
You trying to rush me out of here?
พยายามจะกันฉันออกไปไง
I'm trying to make a point,
ฉันก็แค่ชี้โพงให้
dog.
กระรอกนะ ไอ้หมาน้อย
You can have all the information you fucking want.
ถึงแกจะได้ข้อมูลจากฉันไปเท่า ไหร่ที่แกต้องการ
It's not gonna help you when the time comes.
แต่มันก็ไม่ได้ช่วย ให้แกมาหาฉันมาหาได้เมื่อเวลาที่มาถึง
And that time, it's a-coming.
และมันก็มาถึงแล้วเวลานี้ อ๋อ มันจะบอกว่าอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะครับ มันจะบอกประมาณนี้
Just go on.
ไปเลย
Get Crane's shit and go.
เอาของ ของเคนไป
Not that it's gonna do you any good.
มันไม่มี อะไรที่ทำให้ แกดูดีขึ้น
See anything?
เจออะไร ป่ะ
Crane's coat.
ชุดของเคน เสื้อโค้ทของเคนนะครับ โอเค โอ้โห ตังค์ เหี้ยนี่พกตังค์เยอะ
No time for traveler's checks, huh?
จริงๆ ไม่มีเวลาที่มาเช็คแล้วสินะ มันต้อง เทคครับ
You won't be needing this anymore.
เขาไม่ต้องใช้มันอีกแล้วล่ะ โอเค ชนต่อ เฮ้ย
Sick piece of...
รูปภาพนี้มัน นี่ โดนฉีกไปเพราะเคนนี่เองนะครับ
The shard.
กระจกเศษกระจกนี่นี่ว่า
It's the shard.
โอ้โห
Finally.
ในที่สุด
Hey, Sheriff.
เฮ้ย เชอริฟ
Those girls are still
ผู้หญิงพวกนั้น ยังไงก็ตายอยู่แล้ว
dead.
ไม่ว่าแกจะทำยังไง
Oh, and there's
แก ก็ไม่มีทาง
nothing you can do to bring them back.
ดึงพวกเธอกลับมาได้
And I don't know what they did,
และฉันก็รู้ว่าพวกเขาทำยังไง
but I do know this.
และฉันก็รู้มาก ที่สุด
Oh, if they're dead,
อะไรวะ ถ้าเกิด พวก
it's 'cause the Crooked Man wanted them dead.
เขาตาย ยังไงฮุกเก็ตแมนก็อ๋อต้องการให้เขาตายอยู่แล้ว
That's all it takes.
ทุกคนนะแหละ
So you can roar, smash the place up.
หมายถึงพวกคนขายตัวนะครับ ถึงแม้ว่าแกจะกูกล้องหรือทำลาย
<laughs> Shit.
อะไร
You can wail on me all you want.
มันก็ไม่มีทางอะไรที่ แกจะทำได้
But what good is it gonna do you?
เพราะอะไรรู้ ไหม
'Cause
ก็เพราะ ว่าเขาเนี่ยไม่ได้อยู่ในเมืองของแก
he ain't in your town. You're in his.
แต่เป็นแกต่างหากที่ อยู่ในเมืองของ
And he sure as shit is ready for you.
เขา และฉัน ชัวร์มากๆเลยว่าเขาพร้อมแล้วที่จะสู้กับแก โอ้โห มึงขนาดนี้เลยเหรอ
Out of smoke?
ต้องต่อยมันสักหมัดนะเนี่ย มีหมัด เอ้ย ไม่ใช่ มีบุหรี่ไหม แน่นอนเพื่อน เอาไป จัดไปหนึ่งเบ้า
Thanks.
ขอบคุณ
Shitty brand.
โอ้ยี่ห้อเชี่ยอะไรวะเนี่ย
You're welcome.
<laughs> ขอบคุณนะ ยินดี ยินดีครับเขาบอก
I'm not gonna lie, I was having trouble deciding which one of you to hit with this thing.
ยินดี ฉันไม่ได้ โกหกนะแต่ ฉันคิดว่าปัญหาที่ตัดสินใจเนี่ยอ๋อ โอเคครับ
Jersey was wrong, you know.
เจอสิ คิดผิดนะนายรู้ไหม
About what?
เรื่องอะไร เหรอ
About those girls.
ผู้หญิงพวกนั้นไง
There is something we can do about it.
ยัง มี บางอย่างที่ นายยังช่วยพวก
Can get the fucker who did it.
เธอได้ ทำให้ไอ้พวกเนี้ย
That the plan?
ทำเรื่องพวกเนี้ย นายมีแผนไว้ใช่ไหม
Yeah, you're damn right it is.
แน่นอน ฉันมีแผนอยู่
All right, we'll go do it then.
โอเค งั้นก็ทำมันซะ มึงหล่อมากเลยวูดดี้ part นี้ เป็นเพื่อนกันนะครับ ถึงแม้จะตีกันมาเป็นทศวรรษศตวรรษ
Hey, Woody.
วูดดี้
Yeah.
ว่าไง
What are you gonna do now?
นายจะไปไหนต่อ
We all got our roles to play, Wolf.
เรายังมีอะไรให้ต้องเล่นกัน อีกเยอะไอ้หมาป่า
I'll see ya.
แล้วก็เจอกัน โอ้โห แม่งเท่จริงๆครับ ต่อยกันมาเป็นพันๆปี เราก็เป็นเพื่อนกันครับ แม่วูดดี้กับ หมาป่า สุดยอดจริงๆ คู่หูขวางนรก